ประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรืองและเป็นปึกแผ่นมั่นคงจวบจนปัจจุบันก็ด้วยความเข้มแข็งของสถาบันชาติ สถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวทางแห่งพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมั่นคงค่ะ
ด้วยน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อราษฎรทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะราษฎรที่ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนพระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องน้อมนำไปดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาแก่ราษฎรให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างปกติสุขซึ่งโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ก่อเกิดตั้งแต่ครั้งที่พระองค์ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครอบคลุมในทุกมิติทั้งการแพทย์การสาธารณสุขการศึกษาการศาสนาศิลปวัฒนธรรมการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมความมั่นคงของชาติตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ปวงชนชาวไทยได้มีโอกาสรับรู้ถึงพระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนำพาราษฎรไปสู่ความอยู่ดีมีสุขประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงความตั้งพระราชฤทัยมั่นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดคุณค่างานตามแนวพระราชดำริซึ่งเป็นแบบอย่างของแนวทางของการแก้ไขปัญหาที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ประชาชนได้ ร่วมการปั่นจักรยาน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการถวายพระเกียรติค่ะทั้งปั่นเพื่อพ่อและปั่นเพื่อแม่ ทรงพระราชทานขวัญกำลังใจแก่พี่น้องประสบนิกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ห่างไกล พวกเราก็พร้อมที่จะเป็นจิตอาสาไปช่วยกันทำงานเฉพาะกิจต่างๆล้วนเป็นแรงบันดาลใจที่มาจากการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เกิดโครงการจิตอาสาขึ้น
และทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติในประเทศไทย น้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานไปถึงผู้ประสบภัย ดังเช่น ผู้ประสบไฟไหม้ชุมชนตรอกโพเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เมื่อค่ำคืนของวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา ภาพที่ประชาชนคุ้นตาคือถุงพระราชทาน สิ่งของจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปถึงมือราษฎรผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงทีเสมอ ทำให้ประสบกนิกรชาวไทยได้เห็นว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรของพระองค์เพียงไร ในยามที่ต้องเผชิญกับความเดือดร้อนทุกข์ยาก เมื่อต้องประสบกับวิกฤตอย่างทันท่วงที เหนือสิ่งอื่นใด น้ำพระราชฤทัยที่งดงามและผลสำเร็จอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือเจตนารมณ์ของทุกภาคส่วน รวมถึงบุคคลที่มุ่งมั่นอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติในสังคมไทย ได้อาสาเข้ามาทำความดีในการสร้างคุณประโยชน์แก่สังคมไทยในด้านต่างๆ ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท กษัตริย์ผู้สร้างพลังจิตอาสา
พวกเราแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพระสกนิกรทั่วประเทศไทยอย่างเท่าเทียมในทุกๆมิติ รวมถึงมิติด้านกีฬาด้วย พวกเรา อยู่ดีกินดีภายใต้พระบรมโพธิสมภาร เรายิ่งต้อง รู้คุณแผ่นดินถิ่นเกิด
พระราชกรณียกิจทรงปฏิบัติและน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเพื่อความผาสุกของราษฎรทุกหมู่เหล่าเป็นไปตามเป้าหมายสูงสุดแห่งพระราชปณิธานที่พระองค์ได้พระราชทานไว้กับปวงประสบกนิกร เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปทุกประการ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยและความมั่นคงของประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานลุล่วงมาจนถึง 72 พรรษาจึงเป็นเวลาที่ปวงชนชาวไทยจะต้องร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสืบสานรักษาต่อยอดตามรอยพระราชปณิธานเพื่อประโยชน์สุขของคนไทยและแผ่นดินไทยตลอดไปสวัสดีค่ะ